สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเรียนเกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมา เล่มสีฟ้าค่ะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ ที่คุณครูแจกไว้ให้เล่มสีฟ้า วิชาคณิตศาสตร์ พอเด็กๆหยิบขึ้นมาแล้ว ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ อันนี้หน้าปกนะคะ เปิดไปตรงหน้าที่ 3 ที่เป็นเลข 3 อยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ ทีนี้พอเด็กๆเปิดขึ้นมาแล้ว เด็กๆจะเห็นเป็นตัวเลขทั้งตัวเลขอาราบิก ตัวเลขไทย ทีนี้หน้านี้เขาบอกให้เด็กๆ นับภาพและอ่านจำนวน แล้วฝึกเขียนตัวเลข ทีนี้เขาให้เด็กๆฝึกเขียนตัวเลข ให้เด็กๆหยิบดินสอ เขียนตัวเลขตามรอยปะเลยนะคะ อย่างเช่นเดี๋ยวคุณครูจะทำให้เด็กๆได้ดูก่อน เช่นเลขหนึ่งเลขหนึ่งเด็กๆเห็นไหมคะ เลขหนึ่งตัวนี้เป็นเลขหนึ่งตัวเลขอาราบิก ตัวถัดไปเลขหนึ่งไทย แล้วก็หนึ่งตัวหนังสือ ส่วนข้างล่างเป็นภาษาอังกฤษ one แปลว่าหนึ่งค่ะ ทีนี้ในส่วนของรอยปะเด็กๆเห็นรอยปะไหมคะ เด็กๆเห็นรอยปะไหมคะ เลขหนึ่งให้เด็กๆขีดเขียนตามรอยปะเลยนะคะ เขียนเลขหนึ่งจนครบหมดทั้ง 4 ตัวเลยค่ะ ให้เด็กๆค่อยๆเขียนนะคะต่อไปเลขสองเลขสองตรงนี้เป็น2อาราบิก อีกฝั่งหนึ่งเป็น2ไทย2ตัวหนังสือ แล้วก็ทู่ภาษาอังกฤษที่แปลว่า2ทีนี้ในส่วนของเลข2ตามรอยปะให้เด็กๆค่อยๆเขียน ค่อยๆเขียนตั้งแต่ข้างบนนะคะ ลงมาหาข้างล่างของเลข2ค่ะเลข2ผ่านไปแล้วทีนี้ต่อไปเลข3เลข3อาราบิก3ไทย3ตัวหนังสือ แล้วก็ภาษาอังกฤษอ่านว่าที่แปลว่า3ทีนี้เลข3ให้หนูเขียนตามรอยปะเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ข้างบนนะคะลูก เห็นไหมคะ ค่อยๆโค้งตามรอยปะเลยค่ะต่อไปเลข3แล้ว ต่อไปก็เป็นเลข4 4อาราบิก4ไทย4ตัวหนังสือ แล้วก็ภาษาอังกฤษอ่านว่า four แปลว่า4ทีนี้ต่อไปเราจะเขียนตามรอยปะตัวเลข4นะคะ ตัวเลข4จะเป็นตัวเลขอาราบิกนะคะ เราจะมาเขียนตามรอยปะกัน เราจะเขียนตั้งแต่ข้างล่างเลข4เราจะขีดตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปหาข้างบนนะคะ ไปหาตรงปลายแหลมๆ ค่อยๆขีดลงมา เห็นไหมคะ เลข4เราจะเริ่มตั้งแต่ข้างล่างนะคะ ต่อไปเป็นเลข5นะคะ5อาราบิก5ไทย5ตัวหนังสือแล้วก็ภาษาอังกฤษอ่านว่า five แปลว่า5นะคะ เลข5อาราบิกเราจะมาเขียนตามรอยปะกันรอยปะเราจะเริ่มเขียนตั้งแต่ข้างบนนะคะของเลข5เราจะเขียนข้างบน ค่อยๆโค้งเลข5เด็กๆสังเกตไหมคะคุณครูจะเริ่มตั้งแต่ข้างบนนะคะ เลข5เสร็จแล้วต่อไปเป็นเลข6ค่ะเลข6อาราบิก6ไทย6ตัวหนังสือแล้วก็ภาษาอังกฤษอ่านว่า six ค่ะ six ที่แปลว่า6นะคะเลข6คุณครูก็จะเริ่มเขียนตามรอยปะเริ่มตั้งแต่ข้างบนเลยค่ะ เลข6เสร็จแล้วนะคะต่อไปเป็นเลข7ค่ะ7อาราบิก7ไทย7ตัวหนังสือแล้วก็ภาษาอังกฤษอ่านว่าเซเว่นค่ะที่แปลว่า7ค่ะต่อไปคุณครูจะเขียนตัวเลขอาราบิกนะคะที่เป็นตัวเลขตามรอยปะค่ะเราจะเริ่มเขียนตั้งแต่ข้างบนลงมาหาข้างล่างนะคะ เห็นไหมคะเลข7เสร็จแล้วต่อไปเป็นเลข8ค่ะเลข8อาราบิกเลข8ไทย เลข8ตัวหนังสือแล้วก็ eight ที่แปลว่า8ค่ะ ทีนี้เราจะมาเขียนตามรอยปะกันนะคะ เราจะโค้งตั้งแต่ข้างบนก่อนลงมาหาข้างล่าง เราจะเริ่มตั้งแต่โค้งข้างบน ลงมาหาข้างล่างนะคะ เลข8เสร็จแล้วต่อไปเป็นเลข9ค่ะเด็กๆเห็นเลข9ไหมคะ เลข9อาราบิก เลข9ไทยเลข9ตัวหนังสือส่วนภาษาอังกฤษอ่านว่า nine ที่แปลว่า9ค่ะต่อไปคุณครูจะมาเขียนตามรอยปะเลข9ให้เด็กๆได้ดูนะคะเราจะเริ่มตั้งแต่ก่อนหัวข้างบนค่ะ ต่อไปเลข10นะคะ เลข10อาราบิก10ไทย10ตัวหนังสือแล้วก็ภาษาอังกฤษอ่านว่า ten ค่ะที่แปลว่า10ทีนี้เลข10เห็นไหมคะเด็กๆสังเกตไหมมันจะมีตัวเลข2ตัวใช่ไหมคะคือตัวที่อยู่ข้างหน้าคือเลข1ตัวที่อยู่ข้างหลังคือเลข0เลข1อยู่ข้างหน้าเลข0อยู่ข้างหลังตัวนี้เราจะอ่านว่า10ค่ะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มเขียนตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าคือเลข1ก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยเลข0ค่ะ เห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะหน้าที่3คุณครูพาเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้พอเด็กๆเห็นคลิปนี้ให้เด็กๆไปทำกันนะคะหน้าที่3ให้เด็กๆค่อยๆทำตามที่คุณครูสอนส่วน หน้าที่3เด็กๆทำไปแล้วหน้าที่4เด็กๆเห็นหน้าที่4ไหมคะหน้าที่4ก็จะเป็นตัวเลข2ตัวเหมือนกันหน้าที่4ก็คือเลข11 12 13 14 10 15ให้เด็กๆไปทำเองนะคะแล้วก็หน้าที่5เลข16นะเลข17เลข18เลข19แล้วก็เลข20สองหน้านี้ หน้าที่4หน้าที่5ให้เด็กๆไปทำเองนะคะทำเองอยู่ที่บ้านเด็กๆเก่งแล้วเด็กๆทำได้แล้ว ทีนี้คลิปนี้คุณครูขอจบลงแค่นี้นะคะให้เด็กๆค่อยๆทำค่อยๆเขียนค่อยๆเขียนตามรอยปะให้สวยงามไม่ต้องรีบนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย